ข้าหัวใจน้องนี่ละมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ แห่ผ้าป่าครับ
แม่กับไอ้น้องสิเป็นพัน
ผ้าป่าขึ้นสู่เหย้าโรงเรียนหนองถ่มวิทยา
ยาอย่าเสีย นานนะแม่จะมาเมีย
ตำบลดูอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
เป็นหัวหน้าตัวท้ายและที่ดีของเจ้า
มาครับมามวนน้ำกันครับพี่น้องครับ
บ่ได้น้อยใจ โอเคใจน้องสิขอเลี้ยง ซอย เป็นจังไดเนาะกับผู้สาวสำน้อย โอ้ยนางเกี่ยวหมากแสบบ่เนาะ อาป๋าเมียมาเลยอาจารย์เฮาป๋าเมียมาเลย ปากตอนสาวสวยด้านหน้ารถแห่นะคะ ขอเสียงคนโสดหน่อยเนี่ย ส่วนมาเฮพ่อใจนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพิ่นว่าเอาเด้อปากกำที่นอนใจอายมีพันยาได้สู้กว่าเก่าเมียหังสีน้ำลางว่าเอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญไปไปนะ ที่พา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 ไปเออ ไป ตา
แอบพูดเนาะเพื่อนเนาะไปหลัง